ครับสวัสดีนะครับก็จากครั้งที่แล้วนะครับที่ ผมก็ได้มีการทำตัวชาร์จ นะครับเป็น fast ชาร์จ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ไป นะครับ อาจจะผมลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ แต่วันนี้อาจจะมาอัปเกรดนิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเปิดก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดอัพอย่างไรนะครับ ก็อันดับแรกก็คือ ผมคิดว่าผมจะไม่อยากซื้อใหม่นะ ก็เดี๋ยวจะ มีการดัดแปลงด้านหลังนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันสามารถที่จะเอา ตัวที่มันเป็นส่วนเกินเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นะครับที่มันเป็นส่วนเกินตรงนี้นะ แล้วก็จะดันเข้าไปข้างในให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ตรงนี้มันนูนออกมาน้อยลงนะครับเพราะความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็เวลาวางขวดน้ำอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ค้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า อันที่ผมติดตั้งไปเนี่ยมันเลยประมาณไหนประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีขาค้ำออกมาประมาณนี้ นะครับ คือจุดเนี้ยเป็นจุดที่มันค้ำกับตัว กรอบด้านหน้า จะเป็นเฟรมด้านหน้าประกบเข้ามานะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวจะเอา ไอ้ตัวขารับเนี่ย นะครับตัวขารับเนี่ย นะครับ ทั้งขั้วบวกขั้วลบเนี่ย เอามาต่อ อ่าเนี่ยนะครับ ที่เป็นขาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะเอาขาเนี่ยออก แล้วก็ใช้สายไฟต่อเข้าไปด้านใน นะครับแล้วก็ต่อตัวหางปลาเนี่ยใหม่ เพื่อที่จะมาเข้าสายนี้นะครับเพราะนั้นจากตรงนี้ก็จะเป็นสายวิ่งออกมานะครับแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับใช้หางปลาเอา นะครับก็จะทำให้ส่วนเกินตรงนี้มันไม่มี ครับพอมันไม่มีเสร็จปุ๊บไอ้ไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันก็สามารถที่จะดัน ดันข้างหลังเนี่ยเข้ามา ได้นะครับก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเข้าไปได้อีก ที่ดูแล้วน่าจะประมาณประมาณสัก สัก สามเซนได้ ประมาณสามเซนได้ซึ่งผมวัดแล้วถ้าตรงนี้สามเซนเนี่ยมันจะทำให้ส่วนเกินตรงนี้ หดเข้าไปเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ทำให้สวยงามขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมขอ เวลาถอดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วก็จะมาลองใส่ให้ดูว่า หลังจากที่ดัดแปลงแล้วเนี่ยมันจะสวยงามขึ้นแล้วก็มันจะสามารถดึงเข้ามาด้านในเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโอเค ครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ก็คือจากที่ผมจะเจาะนะครับ แต่ว่ามันไม่อยากให้เสียหายนะครับ แล้วก็เจาะยากด้วย นะครับ ตัวแผ่นนี่เปิดยากมากนะครับ ผมก็ใช้วิธีการใช้คีมงอขา นะครับ งอขามันแล้วก็เสียบด้านข้าง โอ้ได้ผลดีกว่า นะครับ ไม่เสียหายด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อนๆที่ไม่อยากให้ไปดัดแปลงอะไรมันมากนะครับ ก็งอขาเลยครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายมากและดีที่สุดนะครับ ก็ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทดลองแล้วสามารถปิด นะครับ ตัว บังโคลนได้พอดีเป๊ะเลย นะครับกำลังสวยแล้วก็มาดูส่วนเกินด้านหน้านะครับ สามารถทำให้มันเข้าไปอยู่ได้ประมาณไหน ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็จะสังเกตว่า มันยื่นออกมาน้อยมากแล้วนะครับ แล้วก็ผมใช้วงแหวนนะครับ ตัวล็อกเลย นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นวงแหวนที่ที่เป็นตัวล็อกปกติตัววงแหวนเนี่ยเขาจะล็อกด้านในใช่ไหมแต่ผมเอาไว้ด้านนอกเพื่อปิดบังตัวเกลียวนิดหนึ่งนะครับ ให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ นะครับ อ่า ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็ไม่ต้องล็อกเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ กาวซิลิโคนยิงกันน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้งานก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ ก็ส่วนเกิน เห็นไหมครับ ถ้าดูด้านบนนี่แทบจะมองไม่เห็นเลย เห็นไหมครับ นี่คือด้านบนเห็นไหมครับ ถ้าเราปิดฝากันน้ำนะครับ ก็แทบจะมองไม่เห็นละ นะครับ โอเค ก็เป็นการเก็บงานนะครับ แก้งานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจจะติดตัว fast charge นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดไปแล้วนะครับ หรือว่าคนที่กำลังจะติดก็ใช้วิธีนี้ครับ เป็นการที่ ทำให้เอ่อมันเนียนมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่อยากให้มันเกินมาแบบนี้นะครับ มันจะมีแบบที่เป็น เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นที่ผมดูเป็นเป็น เป็นบล็อกนะครับ สี่เหลี่ยม มันมีขายอยู่นะครับ ก็คือมันเป็นกล่องนะ มันเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ยาวประมาณ หก หกเซนนะครับ หกเซน หกจุดแปดเซน แล้วก็กว้างประมาณ สี่จุดแปดเซน ซึ่งผมวัดดูแล้วนะครับ มันจะ มันจะยาวมาถึงนี่เลย นะครับ ชนนี่เลย ขึ้นมาประมาณนี้ น่าจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เอามาติดนะ แต่ผมลองวัดดูแล้ว มันน่าจะเกินเกินนิดนึงนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบนี้น่าจะน่าจะลงตัวกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองซื้อแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตูดสั้นๆนะครับ ก็เอาแบบนั้นมาก็ได้นะครับ ก็เป็น fast charge เหมือนกัน นะครับ ลองหาดูในแอป Shopee Lazada นะครับ มี นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะติดแบบนี้ นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้น่าจะเท่านี้ครับ พอดีว่าเจอวิธีการแก้ปัญหาเลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ สวัสดีครับ